こんにちはมาดาเดส
บีมเดสสวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนพูดภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเป็นตากล้องให้นะคะพี่มดหนูอยากเข้าห้องน้ำ
น้องมิมอยากเข้าห้องน้ำเหรอ ถ้าน้องมิมอยากเข้าห้องน้ำน้องมิมต้องพูดภาษาญี่ปุ่นก่อน เข้าห้องน้ำภาษาญี่ปุ่นก็คือ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ถามว่า เข้าห้องน้ำนะ จะถามว่าห้องน้ำไปทางไหน ก็จะพูดว่าトイレはどこですかトイレはどこですかอ่ะน้องบิมลองพูดนะ
ฮอเดวะเดน้องบีมเดสกา
ไม่ใช่トイレは
ฮอเดวะ
トイレは
ฮอเดวะ
どこ
โดคุ
ですか
เดสกา
อ่ะอีกรอบนึงトイレは
ฮอเดวะ
どこですか
โดคุเดสกา
トイレトイレนี่มันเป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเนาะปะเดี๋ยวเราเดินไปด้วย
เดี๋ยวหนูถือกล้อง หนูขอถือกล้องให้
ปึ๊บทอยนั่นน่ะเห็นไหมเห็นป้าย toilet ไหมคือมันเป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเนาะใช่ไหมคะน้องบีม
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเอามาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าトイレトイレคำว่าส่วนคำว่าโดโคนี่ก็คือแปลว่าที่ไหนトイレはどこですかก็แปลว่าトイレはเอ้ยห้องน้ำอ่ะอยู่ที่ไหนเหรอคะห้องน้ำอยู่ที่ไหนคะห้องน้ำอยู่ที่ไหน
ทางนี
ทางไหน้ทางไหนทางไหน ทางไหนทางโน้นทางโน้นใช่ไหม โอเค ไปกันเลย
พี่มดหนูขอถือกล้องแล้วกล้องทำไมมันไม่มีรูปอ่ะ
อ่ะหันหน้ามา หันหน้าหาตัวเอง โอเค
แฮ่ นี่นะคะตอนนี้เราอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะถือกล้องให้พี่มดนะคะเนี่ยค่ะ
เอ๊ะเดิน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 
เดี๋ยวเราจะพาดูตรงนู้นนะคะนี่ค่ะ
ไป เราอยู่ที่โรงแรมอะไรวะ
โรงแรมเนสกา
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำเขาลูกความ
เดี๋ยว เราให้ดูอันนี้ค่ะนี่
ห้องน้ำไปทางไหนต่อトイレはどこですか
เขาเรียกว่าเนสกา เดี๋ยวพี่มดไป
ここですかที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราถือกล้องให้ดูนะคะเดี๋ยว
พอแล้วค่ะจบคลิปค่ะ
แป๊บ
ปล่อยก่อน
ยังไม่จบนะคะ ปิดกล้องแล้ว
มาตาชิตะ
มาตาซิกะ
มาตาชิตะ
มาตาซิกะ
เจอกันใน EP ถัดไปนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย皆さん忙しいですか忙しนั่งวนๆไป วันนี้ได้มาหนึ่งห้องจะได้มา2ใบนะคะ พร้อมกับคูปองอย่างอื่นส่วนลดอย่างอื่นด้วย ตริง เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กน้อยมาเล่น เดินไปเล่นไป ตรงไหนคะ น้องวิวอยากเล่นตอนไหน ตอนนี้ใช่ไหม ตอนนี้หันหน้ามา แต่ว่าต้องรอทุกคนลงมาก่อนนะคะ มาพามาดูตรงนี้หน่อยเร็ว ปึ๊บ ไหนไหนไหนใครตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไหม เขาไม่ให้คนสูงไม่ถึงขึ้นนะ โอ้สนุกมากเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นกันแล้ว นี่ค่ะ เราจะเด็กอีกครั้งหนึ่งต้องย่อให้น้องวิมด้วย
ไม่รู้ว่าเขากล้องหัดจะดูถือกล้องให้พี่มด
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่มดนะ เดี๋ยวดูอันนี้ให้ด้วย
เขาบอกว่าจำหน่ายบัตรอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ลูกศรชี้ไปตรงไหน ชี้ไปนู่น อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปเนาะ ไปเรียกพี่ๆเขาลงมาก่อน
เดี๋ยวหนูขอถือกล้องหน่อย
ยากแล้ว บ๊ายบาย จริงๆมันก็ไม่ได้เสียหรอกมั้ง โอ๊ย เสียว อุ๊ยจิ๊บจิ๊บไม่ร้องหรอก เออได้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  บายบายหน่อยบายบายหน่อย บายบาย บายบาย อุ้ยสวยจังเลย อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ พี่เสียงอีกสองคนนี่แหละ
มีแค่
เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ
The car is car.
โดเอトイレはどこですか
どこですか
トイレは
これは
どこ
どこ
ですか
ですか
ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์นะคะ
ใช่
ก็วันนี้ก็ได้อีกคำศัพท์หนึ่งแล้วเนาะ
แต่ไปเล่นสวนสนุกให้ทุกคนดูเลย
โอเค ได้ภาษาด้วย ได้เล่นด้วย